ลำลาภาพจากพี่น้องซะแม่ เอามาดูหาว่าเอารับอัน
สวัสดีจ้า
ก็บ่เว้าคือข่อยว่า
บ่เป็นบ่ลูก
เอายายเว้าเร็วๆ หนึ่ง สอง สาม นักจิพาเว้านี่
แม่ บ่เป็น
เอากะสิฮัดหรือพาเว้า เอาพี่น้อง เย็นมาเข้าเฟรมจะเอาลงหน้าปกเหรอ สามคน
พี่น้องเอ้ย อิ่มก็สิไปหดสวนได้บัดนี้
ข้าวปก ข้าวปก
อิ่มแล้วก็สิไปหดสวนเด้อพี่น้อง
เอาพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณมาดู
ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ
ทางเมืองนอกเมืองนา
บ่ บ่เป็น
เมืองนอกเมืองนา เมืองไทย
เออ
ว้าว ที่รับชมและติดตามช่องประทัดกินแซ่บกินนัว คุณยายมากินแซ่บกินนัว มื้อหน้าสิมากินแซ่บกินนัวให้เบิ่งอีกเด้อจ้า มื้อนี้ล่ำลาพาจ้า เอาหนึ่ง สอง สาม กราบสวัสดีจ้า ตายว่าพี่น้องเอ้ย คุณยายแซ่บอยู่บ่ สิตักน้ำให้อีก
บ่บอนเผ็ด
เอาตอนให้ล้าง
ตอนพ่นปลาทูจะว่าหุ่มปลาทูเบิดตะเข่ง ปลาทูเบิดสี่หรือห้าเข่ง
ตัวน้อยๆ เนาะ ก็เลยซื้อมาหลาย
ก็ใส่ไปเลยเขา เฮาอะ เฮามีหน้าที่กินยายกินเลย เราไม่ได้เสียตังค์
พอละทัดมันเผ็ด
ผักไปกินก็แบบไม่ได้ตังค์
ไม่ได้เผ็ดเลยล่ะแม่ กินอีกอยู่เนี่ย ของฟรีมีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียว
กินชาบูเลยเด้อ
พวกพืชแม่อีมินี่กับพี่น้อง <laughs> เจ้าไปใส่มา คุณยาย บอกพี่น้องไปใส่มา
ปลงศพ
แล้วไปปลงศพมาพี่น้องเอ้ย ปลงศพ ศพได้คันตาอิงก็ยังมาบ่ไป คือช่วยได้เปล่า แล้วเป็นกรรมการ แซ่บอะ
ได้ละบุญเพิ่นฮะ
ฮะ
บุญเลยว่าไม่ได้
ให้มันเปิดเบิ่ง 12 อีนางก็เปิดกับเขาอยู่แล้วล่ะผู้เดียวฮะ มีเนย หนูก็เปิดแล้วก็อยู่คนเดียวเลยแอร์นะ จะกินอันหนึ่งบ่ เอามาให้มินนี่อันบ่กิน
ยัง
น้ำส้ม พี่น้องเขาจะเอาน้ำส้มมาให้มารดาให้กิน มีปลาให้ยายได้หนูไม่กิน
มะม่วงเบาแล้วมันขึ้นหรือยังยาย ไม่ได้ไปรถเหรอ
จะเตรียมมาดู เอาหดเหรอ
นี่บ้านถ้าเราพูดมึง
อ๋อ สบายนะหมา
นี่ยังไป โอ้ย กินเองก็ทัดเอ้ย อืม
เอาไป
มันบ่แซ่บอะเจ้ามันบ่กินหั่น
ค่ะอีมิน
อืม
มันสมนะนึงมันเป็นน้ำส้มมินี่มันบ่กินส้มเราจะกระหู
เออบ่กินสุก
โอ้ตัวอะไรกันที่เบิดบ่
แต่อีนายเราจะจับอยู่วะ หิวชาบูแล้วแบบ
กินบ่เด้อ อุ้ยหมองลงนำดอกมายาย
คนมื้อรุ่นยังกินได้ลูกเอ้ยที่ไหนยังกิน
โอ้ยผัวเขาไปเครื่องห้องได้เลยเนี่ย
ขึ้นเขาไปแล้ว
ตักมาให้คุณตา ประทัด
เขาเฮ็ดให้กินแล้วยังว่าพื้นเขาอีเดือน
ไผ
ไข่เฮ็ดมาอีดิไข่เฮ็ดค่ะ
ป้าเจ้าหลายปานนั้นเรากินบ่เบิดมันเผ็ดปานนี้ทีนี้รับรอง 100%
ได้พี่น้องได้หันไม่กินจักน้อยก่อนขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ
100%อย่างยาอาหารเรารู้แบบ
อันเอา
กินบ่เบิดเสียดายออกอีโรทัดจานหนึงอีนี้เรากินบ่เบิด
อันนี้
มันเผ็ด
พี่น้องเป็นเห็นนั่น
บ่ขวมศูนย์แม่งเอาออกอีกแล้ว
แม่เอาไปเลย
ลักใส่ไก่ได้
อืมเออเออพ่อเอาตัวนั้นก็พอแล้วกินข้าม
ความออกเอามันมวนยายก็บอกแล้วว่ามันมวนจ้ะ อากี่บาทครับคุณตา
5 บาท
อย่าเอาพริกให้แกนะเอาตีนไก่กับลูกชิ้นตาบอก
พ่อละ
คือปานด่านเด้
โอ้ยกินบ่เบิดแล้ว เศร้าแล้ว
แม่สิเศร้าแล้วว่ามันดอก
ควรลูกก่อน
ใครโทรไปหาแม่หนู
อ่านไปแล้ว
ไม่รู้ไปจอดรถจอดเรียกก็เศร้า โอ้
คุณยายเอาซอนตาสิ
สอดใจสอดสองอันผมบอก
เอาว่ามันเอามาอันเดียว
ผู้เดียวใส่ซอสสองอัน
โอ้ย
เจ้าบ่กินบ่อันนี้ กินอยู่บ้านเนี่ย
กินก็ให้กินอันนี้เจ้าคำแผดเอ้ย
บ่กินแต่ไทยแต่อินนี่ กินอาคือไทยแต่อินกินด้วยนะ ลูกคอยเฮาพี่น้อง ต้องเลยแลนไปหูเมื่อยว่าสันแลนขุบมัน โลนี้ พูดมาหาแม่สิ คุณ ไม่มีสอบ มีแต่แผล ไม่ได้ ไปห้อยกัดเขากัดหนู แผลกับไข้น่ะแผลไข้ กัดหนูว่าลูกบ้า อยู่บ้านเราเด้ออย่าไปไหนเด้อ อยู่บ้านเราเด้อ
มันมวนมาทันแล้ว
มันเขา3 โมงมันออกจากทุ่มมัน
มันหาทุ่มบ่
มันทุ่ม 6 ทุ่ม
โดนี่คุณตาเอากล้วยมาฝาก
กินแล้วเมียนขี้ กินแล้วก็ขี้
คุณตาเอากล้วยคุณหลานลงที่
เขาปล่อยมันนะ
พี่แกแม่แล้วก็บอก
เขาจะเอาอะ เอาอันไปจะสามทั้งศพไปให้ผัวคนเอาประทับคนละ
เผ็ด
ป้าจะมากินไหม
หน่วยเดียวพอ เอาทีละน้อยได้มันเธอหายเป็นหน่วยนะ ลูกจะแขนกล้วยนะ
นี่จะมากินอะไร เพราะว่ามันไหนคุณ ไม่นะ
ได้เอายาทาให้ด้วย แต่ว่าคุณยายบอกน้ำพี่น้องนี่จะไม่ได้กินหลาย
หิว
หิว เอาไปหดสวน
บอกน้ำพี่น้อง
สิไปหดสวนสิไปหดสวน
บอกดังๆจะไปเรียน ไปงานศพไปในใดเจอผู้ใดใดโอ้เมื่อยก็เว้าไปแหละ คือคุยน้ำเพื่อนนี่
คุณยายเขาไม่เลี้ยงข้าวนะศพ
เออพระเจ้าเขียนคอมเมนต์เขามาคุยน้ำเจ้าดีให้ได้คุณยายไปใส่เนาะจ้ามื้อนี้ให้ว่าบอกน้ำเพิ่นแน่
หมดแม่เธอกิน
งานศพ ไล่ตาย
พูดเลยไล่ตายจักปี
ผู้57 ปี
57ทำงานในเกษียณจ้ะ
ให้ดอกลูกไม่ทำการทำงานเลย
แล้วมีลูกจักคน
มีสองผู้ชายก็เป็นครูผู้หญิงเป็นนางพยาบาล
บ่ ลูกจบเบิดเนี่ย
เรียกบักแดง ลูกเขียน
เงินอยู่หม่องเก่าบ่ยาย
มาซื้อกันไปเวียนเฮียนอยู่ขางเฮียนเขาแต้ม
มันใต้พุ่น บ่คุมหลังเรียนพุ่น
แต่อยู่เราจะไม่ได้หา
เป็นด่างงามแล้วของพี่โผมองงามเลย
ตัวใด
ตัวนี้ ไดมอนด์ รู้จักดูแลแล้วก็ปลูกแล้วก็ถิ่มไว้
บ่อยากเว้าเถอะ
<laughs> ซื้อมาอยู่เลยนะติ
อืม
บ่อยากเว้านะซื้อเท่าไหร่ก็อยากพันก็ยาย
เออ
เว้า
ไม่ได้เผ็ดนะยาย ถ้าไม่เผ็ดมันก็คาว
ดิ้นปากที่เจ้าบากเนาะ
เข้มอยู่ว่าปลาทูแข็งหน่อย
มันก็ ใส่เกลือซ้อนเดียวก็เค็มตัว เบอร์หมอนใส่เกลือซ้อนเดียว
เข่งละ8 บาท <laughs> ตัวน้อย
สิเค็มตัวเนาะ มันนัวน้ำต่ำหัวมันใส่ให้ดู
ๆบ่ มีแห้ง
ตำหัวแล้วน้ำล้าง
พี่บอกว่ามันขืนเสยคน
ทาสีเดี๋ยวมันยังขึ้นสากปกติมัน
เกาะเร็วละ
มันรุดมันรุด
เอาไปทิ่มกำแพงอันมองส่วนเยอะมากบ่ขึ้นเลยไหม ที่ว่ากำแพงเงินยายเจนะบ่ขึ้นลามเลย
อันเลย
ต้นอันนั้น ก็แบบว่าเซมันขึ้นลามกำแพง
ไม่เห็นอยู่ใช่ว่าไม่แกะออก บ่ได้แม่นบ่หม่องนั้นหม่องใดนอน
จะแกะออก
เนี่ยว่ามันหยาหยังมาเกิด
ก็น้ำพี่น้องแน่จะแกะต้นยางก็ออก
จักแล้ว
ต้นอย่างนะ
อันนี้ลูกสาวหล่ายายมาได้อพี่น้องเด้อนี่ลูกสาวหล่า เออลูกสาวหล่ายายมา คอยแล้วเป็นลูกสาวโก๊กคอยสวยกว่ามัน
อีแสง มันว่าโอ้ยยายหลานเจ้าคือผู้ใหญ่แท้
ยายเอาอีกแล้วเอาเพื่อนอีกแล้ว
แสง
แต่ว่าหลานเราฉันเป็นหลานแล้ว
มันว่าหลานแม่อี
มาเจ้าอ่านเป็นลูกใคร
เป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็นลูกใคร
มันลูกโต
อีนายอันแล้วว่าลูกอีทัดบ่แล้ว
ฮะ ลูกทัดบ่ลูกทัดลูกทัดทัดมา
น่าจะคือกัน บอจ้าลูกสาวหลาน
เจ้าบ้านอะไรบัด
ลูกสาวหล่าข้อยว่ามันลูกไอ้ทัด ว่ามันหลานเจ้า
แต่ว่าอันมันมีลูกผู้เดียว บักท็อป
บออยู่แต่ว่าก็แผล
เรียกไหมแม่
เออแต่ว่าก็ไอติ้งแต่ว่าหาดีใจว่าหลานนะเฮ็ดงานแล้ว
แม่ เรียกเอาไหมแม่มันจะไม่ได้ล้างถ้วย
เพิ่นก็เว้าอย่างภูมิใจโอ้ย หลานซ่าขวัญเฮ็ดงานแล้วจ้า
ซุปข่อยมักเป่าพื้นคนเลยจ้ะพี่น้อง
เออ
อยากกินน้ำเด้อคือแซ่บ
หลานข่อยได้เฮ็ดงานแล้วจ้า
ซึ่งข่อยมักเป่าพื้นคนจ้ะ
อยากกินน้ำเด้อคือแซ่บ
ให้ได้ อยากกินน้ำ มาสิเลนมาหาเจ้าที่น้ำค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟคุณแม่
เออน้ำมันสิเลนมาหาเจ้าเอาอยู่บ่ได้น้ำสายาง สายางมาแล้วด้วย
เนี่ยเราแซ่บหมด
ช่วงใหม่ฮอดโกบักขาม เขาบ่ตอนเขาออกไปกำลังเผามาหอนเนี่ย ไป
อันถ้าเป็นเขาเผาห้าวเผานี่
เอออีนี่ก็ได้น้ำแนวนะ มันขึ้นโกบักขามเนี่ยฮะนะ มาบ่ ขึ้นอยู่บ่จ้ะวะ
มันไปสู่สุขภาพซอยเนี่ย
เขาเมื่อยโสได้
อืม เอาป่องกับไปนั่งไปกันเบิร์ดไปนอนคืนนึง
ที่เอาอันหับตึกเขามานอนน้ำเยอะ เมื่อแรง
มินจะนอนกับป้าไหมล่ะ เสื้อผ้ามีอยู่ในรถนะ
มานอนอพาร์ตเมนต์มึง
เอามึงก็ไปวันจันทร์เนาะ
ป้าเตอก็จะเปิดแอร์อยู่ดอกสมมติ
วันจันทร์นี่เนาะ อื่นก็ไปเงินไม่หนีบ่ไปเรียนบ่
อยู่เฉยๆ
บ่
เบิดแล้วก็ลำลาภาพจากพี่น้องซะแม่ เอามาดูหาว่าเอารับอันปิดกล้อง
สวัสดีจ้า
ก็บ้าว้าวคือข่อยว่า
บ่เป็นบ่ลูก
เอายายเว้าเร็วๆหนึ่งสองสาม นักจิพาเว้านี่
แม่
บ่เป็น
เอากระสิฮัดหรือพาเว้าเอาพี่น้อง เย็นมาข่าวเฟรมจะเอาลงหน้าปกเหรอสามคน
พี่น้องเอ้ยอิ่มก็สิไปหดสวนได้บัดนี้
ขับปกขับปก
อิ่มแล้วก็สิไปหดสวนเด้อพี่น้อง
แบบ เอาพี่น้องขอบบุญขอบคุณมาดู
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
ทางเมืองนอกเมืองนา
บ่
ว้าว
ว่าบ่เป็น
เมืองนอกเมืองนา เมืองไทย
เออ
ว้าว ที่รับชมและติดตามช่องป้าทัชกินแซ่บกินนัว คุณยายมากินแซ่บกินนัว มื้อหน้าสิมากินแซ่บกินนัวให้เบิ่งอีกเด้อจ้า มื้อนี้ล่ำลาพาจ้า เอาหนึ่ง สอง สาม กราบสวัสดีจ้า
เด้อจ้า